บ้านหมู่เจ้าเอิ้นอีหยังพี่น้องเนี่ย กระทกรก แต่ว่าทางบ้านข่อยเอิ้นตำลึงป่า กินได้พี่น้อง กับหวานหวาน เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน กระทกรก ยอดก็เอาไปจิ้มพริกได้ หาเข้าป่า หาคอนเทนต์พี่น้อง เนี่ย เข้าป่าหาคอนเทนต์ มาเก็บกระทกรกกัน หรือว่าตำลึงป่า บ่ได้เอาถุงมาใส่ เนี่ย